สวัสดีครับน้องๆ เรายังอยู่กันกับคณิตศาสตร์ป สี่ นะครับ แบบฝึกหัด บทที่ หก เรื่องเศษส่วน มาถึงแบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่งสี่ แล้วนะครับ แบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่งสี่ เป็นแบบฝึกหัดที่ ให้เราทำการบวกแล้วก็ลบเรื่องของเศษส่วน ซึ่งเขาจะให้จำนวนคละมานะครับ โจทย์แต่ละข้อมาแล้วก็ จะสังเกตว่า มีเครื่องหมายบวกนะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ จะมีเครื่องหมายลบมาให้ นั่นก็คือ โจทย์ให้เราทำการบวกแล้วก็ลบนั่นเอง หลักการยังคงใช้หลักการเดิมนะครับ ในเรื่องของการบวกลบเศษส่วน ก็คือเราจะทำการพิจารณาในเรื่องของส่วนที่อยู่ด้านล่างนะครับ การที่จะนำเศษส่วน สองชุดนะครับ มาบวกกันนะครับ เราจำเป็นจะต้องให้ส่วนข้างล่าง เท่ากันนะครับ จึงจะสามารถทำการบวกได้ อย่างในกรณีนี้นะครับ เรายังจะไม่สามารถทำการบวกได้เลยทันที นะครับ และในเรื่องของการบวก เราจะนำเฉพาะ ส่วนที่อยู่ด้านบนมาทำการบวกกัน นะครับ ในกรณีที่เป็นจำนวนคละน้องๆสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ โดยทำการแปลงให้กลายเป็นเศษเกินก่อนจำวิธีการได้หรือเปล่านะครับ ก็คือ เอาจำนวนเต็มมาคูณด้วยส่วนใช่ไหมครับ ได้ผลเท่ากับเท่าไหร่เอาไปบวกกับเศษนะครับ จะเป็น ค่าที่ได้จะเป็นเศษนะครับ แล้วก็ตามด้วยส่วนที่เราใช้ในการเอาไปคูณตรงนี้นะครับ อย่างละสิบห้าก็ไปคูณหนึ่งนะครับ ได้คำตอบไปบวกกับอีกหนึ่ง เดี๋ยวลองทำดูเลยดีกว่านะครับ ลองทำกันทีละข้อ ได้โจทย์มาเราตั้งโจทย์ก่อนเลยนะครับ ฉะนั้นอันนี้เป็นสี่เศษหนึ่งส่วนสามใช่ไหม เราก็เขียนไปนะครับสี่เศษหนึ่งส่วนสามนะครับ บวกด้วยเท่าเท่าไหร่ครับ บวกด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบห้า นะครับ การบวกหรือลบเศษส่วนพิจารณาที่ส่วนนะครับ กับความยากง่ายของงาน ตอนนี้เราควรที่จะมาทำการแปลงให้กลายเป็นจำนวนคละก่อน เอ้ย ขอโทษทีครับ จากจำนวนคละนะครับ ให้กลายเป็นเศษเกินก่อน ฉะนั้นตรงนี้ก็คืออะไรครับ วิธีการทำนะครับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปนะครับ เพื่อให้บอกว่าเดี๋ยวพอเราทำการแปลงค่านะครับ มันมีค่าเท่ากันกับไอ้ตัวนี้แหละ เท่ากันกับโจทย์ของเรา นะครับ สี่เศษหนึ่งส่วนสามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ วิธีการคิดก็คือ สี่คูณสามใช่ไหมครับ หรือสามคูณสี่เหมือนกันนะครับ สี่ สาม สิบสองบวกหนึ่งเป็น สิบสาม ได้สิบสามนะครับ ส่วนเอาอะไรนะครับ ส่วนก็คือสาม นะครับ ยังคงหยิบเครื่องหมายบวกมาใช้นะครับ แล้วก็แปลงค่าตัวนี้นะครับ สิบห้า หนึ่ง สิบห้า บวกหนึ่งเป็นสิบหก ยังคง เหมือนกับที่พูดเอาไว้นะครับ เราบวกเลยทันทีไม่ได้นะครับ ฉะนั้น จะต้องทำการทำให้ค่าของ ส่วนเท่ากันด้วยการ หาค่าตัวเลขใดๆมาคูณทั้งเศษและส่วน อะไรคูณสามแล้วเท่ากับสิบห้าครับ ห้าคูณสามเท่ากับสิบห้าฉะนั้น สิบสามส่วนสามเนี่ยนะครับเราจะเอามาคูณด้วยห้า นะครับ เราจะเอามาคูณด้วยห้าครับ ยังคงเป็นเศษส่วนเท่ากันนะ เห็นนะครับแล้วก็ไปบวกด้วยสิบหก ส่วนสิบห้า นะครับค่าได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ บรรทัดต่อมาขอเป็นสีอื่นเนาะ นะครับสิบสามคิดทีละทีละอันนะครับมาถึงตรงนี้แล้วนะตรงนี้ไม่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 ดูแล้วนะมาดีที่นี่ละสิบสามคูณห้าเท่ากับหกสิบห้า สามคูณห้าเท่ากับสิบห้า บวกด้วยเท่ากับเท่าไหร่ครับหยิบมาเลยครับเพราะเราไม่ได้คิดอะไรตรงนี้นะครับ แสดงวิธีทำทีละขั้นก็คือทำ ในส่วนของการคูณห้าทั้งเศษและส่วนนี้ให้ให้ได้คำตอบก่อนนะครับ จากนั้นมันเท่ากับเท่าไหร่ครับ นำผลของเศษ นะครับ มาบวกกันได้เลยนะครับหกสิบห้าบวกสิบหกบวกกับแปดสิบเอ็ด สิบห้าไม่ต้องบวกกันนะครับ ใส่สิบห้าไปเลย นะครับ มาถึงตรงนี้ละ ถึงตรงนี้แล้วนะครับถึงตรงนี้แปดสิบเอ็ดส่วนสิบห้า นะครับเราสามารถทอนลงมาให้เป็นค่าเศษส่วนอย่างต่ำรู้จักเศษส่วนอย่างต่ำเนาะเศษส่วนที่มีค่าเท่ากันกับตัวเนี้ยแต่ตัวเลขน้อยกว่า นะครับ ด้วยวิธีการเอาสามไปหารนะครับ ฉะนั้นสามหารแปดสิบเอ็ดนะครับ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก เหลือสองเนาะ สองมาใส่ข้างหน้าตรงนี้ นะครับใส่ข้างหน้าเลขหนึ่งนี่เป็นยี่สิบเอ็ด สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดครับ ไม่ได้คิดให้น้องๆดูนะ สามหารแปดสิบเอ็ดก็ต้องมาหารสิบห้าด้วยใช่ไหมครับ สาม ห้า สิบห้า นี่ครับได้ยี่สิบเจ็ดส่วนสิบห้าเอาอะไรมาหารอีกได้ไหมไม่มีแล้วครับเป็นเศษส่วนขั้นต่ำนะครับเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว แล้วก็แปลงในส่วนของตัวนี้ให้กลายเป็นจำนวนคละเหมือนเดิมเพราะโจทย์มาเป็นจำนวนคละครับ นะครับห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเหลืออีกสองนะครับเราเรียกว่าเศษสองใช่ไหมแล้วก็ส่วนด้วยห้า ได้คำตอบแล้วครับ เขียนด้วยตัวเขียวเนาะ ตอบ ห้า เศษสอง ส่วนห้า เสร็จแล้วครับข้อหนึ่งนะครับ มาที่ข้อที่สองนะครับ เราตั้งโจทย์รอไว้ก่อน สามเศษหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ บวกด้วย เจ็ดเศษหนึ่งส่วนแปดทำอะไรก่อนนะครับ แปลง ให้เป็นเศษเกินก่อนเนาะ ยี่สิบสี่คูณสามบวกหนึ่งได้เจ็ดสิบสาม ลองคิดดูนะครับยี่สิบสี่คูณสามนะครับแล้วก็ไปบวกหนึ่งนะครับ เจ็ดสิบสาม ยี่สิบสี่ สามเป็นเจ็ดสิบสองครับบวกหนึ่งเป็นเจ็ดสิบสามนะครับ ยี่สิบสี่ส่วนด้วยยี่สิบสี่เหมือนเดิม นะครับเสร็จไปตัวหนึ่งแล้วนะ ตัวนี้บ้าง เจ็ด แปด ห้าสิบหกครับฉะนั้นบวกอีกหนึ่งเป็นห้าสิบเจ็ด ส่วนด้วยแปดครับ เห็นไหม โอเคครับ มาดู ต่อมาครับ บวกกันเลยได้ไหมครับบวกไม่ได้เพราะ ในส่วนไม่เท่ากันอันนี้ส่วนยี่สิบสี่อันนี้ส่วนด้วยแปด เราจะทำแปดให้กลายเป็นยี่สิบสี่ด้วยการคูณเข้าไปด้วยสาม นะครับเราจะใช้ ห้าสิบเจ็ดคูณสามแล้วก็แปดคูณสามเพื่อจะให้ ส่วนตรงนี้เท่ากับยี่สิบสี่เหมือนกันนะครับ หยิบมาตั้งก่อนนะครับเจ็ดสิบสามส่วนยี่สิบสี่ บวกด้วย ห้าสิบเจ็ด ส่วนแปดลากยาวเพราะเราจะคูณสามใช่ไหม นี่ครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ เจ็ดสิบสามส่วนยี่สิบสี่ บวกด้วย เจ็ดสิบห้าคูณสามได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ เจ็ดสิบห้าคูณสามนะได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับยี่สิบสี่ก็ เกิดจาก อ่านี่ครับแปดคูณสามเท่ากับยี่สิบสี่ ได้มาแล้วครับ เอาค่าเจ็ดสิบสามบวกกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเป็นสองร้อยสี่สิบสี่ ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับส่วนตัวเดิมนะครับ อ่า เราทอนค่าลงมาสิครับ มันเป็นเลขคู่เนี่ยมันมันลดลงมาได้แน่ๆนะครับ ใช้สามมาหารเหมือนกันนะครับ สามหารได้ไหม ใช้สี่มาหารครับ ใช้สี่มาหาร นะครับ สี่หารจะเหลือหกสิบเอ็ด สี่ หก ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็สี่ หนึ่ง สี่ เป็นหกสิบเอ็ด สี่ หก ยี่สิบสี่ โอเคครับ แล้วก็แปลงให้กลายเป็นจำนวนคะ หกสิบ เป็นหกสิบ เศษอีกหนึ่งส่วนด้วยหก มาทันไหม หก นะฮะหกสิบเอ็ดตั้งหารด้วยหก หกสิบเป็นหกสิบฉะนั้นหกสิบเป็นหกสิบนะครับ เหลืออีกเท่าไหร่จึงจะเป็นหกสิบเอ็ดเหลืออีกหนึ่งนะครับก็เป็นเศษหนึ่งนะครับและส่วนด้วยหกก็คือส่วนด้วยตัวหาร ตอบได้แล้วครับ สิบเศษหนึ่งส่วนหก สังเกตเราทำอะไรบ้างนะครับวัตถุประสงค์ของการบวกเราจะให้ ส่วนเท่ากันนะครับพยายามทำให้ส่วนเท่ากันความยุ่งยากของมันคือเป็นจำนวนค่าเราแปลงให้กลายเป็นเศษเกินก่อน นะครับเมื่อได้ลักษณะของเศษเกินแล้วเราทำส่วนให้เท่ากันด้วยการหาอะไรไปคูณนะครับ คูณตัวเดียวนะครับ เพื่อเพื่อให้หมายถึงคูณในส่วนของตัวบวกด้านใดด้านหนึ่งนะครับแค่ตัวเดียว แล้วก็พอได้ค่าส่วนเท่ากันปุ๊บเราสามารถจะทำการนำเศษมาบวกกันได้ จากนั้นพยายามทอนให้มันเป็นเศษส่วนขั้นต่ำนะครับแล้วก็แปลงให้เป็นเศษส่วน ที่เป็นจำนวนคละนะครับอีกทีหนึ่งเราก็จะได้คำตอบออกมา ดูข้อที่สามกันเลยนะครับ จะลองทำไปเรื่อยๆและจะลองดูนะครับ เราตั้งโจทย์เลยไหม นะครับ สอง เศษเจ็ดส่วนเก้า บวกด้วยหนึ่งเศษหกส่วนสิบแปด ทำไงก่อนครับ ทำให้กลายเป็น เศษเกินก่อนเก้าคูณสองบวกเจ็ดเท่ากับ ยี่สิบห้า ส่วนอะไรครับส่วนเก้า บวกด้วยเท่าไหร่ครับสิบแปดคูณสิบแปดคูณหนึ่งบวกหก เท่ากับยี่สิบสี่ ทำอะไรต่อครับ ทำ ส่วนนะฮะเก้าเนี่ยให้ไม่เท่ากับสิบแปดนะครับฉะนั้นยี่สิบห้าส่วนเก้าเนี่ยเราจะเอาไปคูณด้วยสองใช่ไหมครับ เพราะสองคูณเก้าแล้วได้เท่ากับสิบแปดฉะนั้นก็เลยต้องไปคูณตัวบนด้วย ได้คำตอบยัง ยี่สิบห้าคูณสองเท่ากับ ห้าสิบ เก้าคูณสองเท่ากับ สิบแปด นะฮะยี่สิบสี่นี่อะไรเราไม่ได้เอาไปคิดอะไรหยิบมาเลยครับ ยังไม่มีการบวกลบอะไรตอนนี้นะครับ ห้าสิบบวกยี่สิบสี่เท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบสี่ สิบแปดกับสิบแปดไม่ได้บวกนะครับแต่เราจะเอาค่ามันมาเลย เป็นเจ็ดสิบสี่บวก เจ็ดสิบสี่ส่วน สิบแปด นะครับทำอะไรต่อครับ ทอนให้มันเป็นส่วนที่น้อยลงหารสองได้เลยนะครับเจ็ดสิบสี่หารสองได้กับสามสิบเจ็ด คิดในใจเลยนะครับ น้องๆก็ลองไปคิดตามดูอีกทีหนึ่ง สองนะครับเอาไปหารสิบแปดหารสองครับได้เก้า คิดจำนวนค่าครับเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเอ็ด เก้า สี่ สามสิบหกครับ เก้า สี่ สามสิบหก แต่เราเป็นสามสิบเจ็ดฉะนั้นเศษอีกหนึ่งส่วนเก้า ตอบได้แล้วครับ พยายามลองทำเร็วๆดูเผื่อน้องๆจะสมองลื่นไหลตามเนาะ นะครับคำตอบคือตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับตอบเป็นจำนวนค่าเหมือนกัน ทีนี้มาดู การบวกข้อที่สี่ การบวกข้อที่สี่ตั้งโจทย์เอาไว้ สามบวกด้วยสอง เศษเก้าส่วนสิบเอ็ด มีความต่างนะครับไม่ได้เป็นจำนวนคละมาบวกกันแต่เป็นจำนวนนับนะครับจำนวนเต็มเอามาบวกกันฉะนั้นยังไงครับ เราสามารถที่ จะ ทำการบวก นะครับ จำนวนเต็ม นะจำนวนนับได้ทันทีบวกกันเข้าไปได้เลยนะครับก็คือเอาสาม มาบวกสองได้ทันที นะครับ ซึ่งมันจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ซึ่งมันก็จะเท่ากับห้าใช่ไหมครับ บวกด้วย เก้าส่วนสิบเอ็ด ฉะนั้นคำตอบก็คือ ห้าเศษเก้าส่วนสิบเอ็ด จะสังเกตว่าจริงๆแล้วก็คือเอา สองอันนี้มาบวกกันได้ทันที นะครับส่วนเศษส่วนที่อยู่ข้างหลังคือคงที่เอาไว้สามารถตอบคำถามได้ทันทีครับของการบวก ห้าเศษเก้าส่วนสิบเอ็ด ครับผม จะสังเกตไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เราจับหลักให้ได้ก็คือใช้ส่วน ให้มัน เท่ากันแล้วเราก็สามารถจะคิดหาคำตอบได้นะครับ มาดูการลบนะครับ ตั้งโจทย์รอไว้ก่อน เหมือนเดิม ตั้งโจทย์รอเพื่อให้หาแนวทางคิดไปนะครับ ได้ง่ายๆไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบนะครับ ดูว่าตัวเลขมันคืออะไร นะครับ เห็นนะฮะ ยี่สิบกับสิบนะครับ เดี๋ยวเราต้องปรับฐานให้เท่ากันแล้วถึงจะบวกกันได้หรือลบกันได้เนาะอันนี้เป็นเรื่องของการลบ ทำให้เป็นจำนวนคละเหมือนเดิมครับ ยี่สิบคูณหนึ่งบวกแปด เท่ากับยี่สิบแปด ส่วนด้วยยี่สิบ นะครับ ลบด้วยสิบคูณหนึ่งบวกสาม สิบสาม บวก โทษทีครับส่วนสิบ นะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบกันได้เลยไหมไม่ได้เพราะว่าส่วนไม่เท่ากัน นะครับต้องแปลง ยี่สิบ ต้องแปลงสิบสามเนี่ยครับขอโทษต้องขอแปลงสิบสามส่วนสิบ ให้กลายเป็น ยี่สิบ ให้กลายเป็นยี่สิบนะครับด้วยการเอาไปคูณสอง นะครับ เราก็จะได้ยี่สิบแปด ส่วนยี่สิบใช่ไหมครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำอะไร ลบด้วย สิบสามคูณสองก็คือ สิบสามคูณสองเท่ากับยี่สิบหก ส่วนด้วยยี่สิบครับ นี่ตั้งลบกันได้แล้วนะครับยี่สิบแปดลบด้วยยี่สิบหกก็มีค่าเท่ากับสอง ส่วน ยี่สิบเหมือนเดิม นะครับ ลดทอนให้กลายเป็นเศษส่วนขั้นต่ำได้ไหมฮะเศษส่วนอย่างต่ำ เอาสองไปหารสองไปหารสองหารสองได้หนึ่ง สองหารสองได้หนึ่งนะครับมีส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสิบ ฉะนั้นตอบได้แล้วครับ ตอบ หนึ่งส่วนสิบ อ่า มาดูข้อสองต่อนะครับ ตั้งโจทย์ สองเศษสามส่วนเจ็ดลบด้วยหนึ่งเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบ ทำไงนะครับ ทำให้เป็นเศษเกินเจ็ดคูณสองบวกสาม ได้เท่ากับสิบเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่นะครับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ได้เท่ากับสิบเจ็ดส่วนด้วยเจ็ดเหมือนเดิมเนาะ ลบด้วยยี่สิบเอ็ดคูณหนึ่งก็เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ บวกด้วย ยี่สิบเก้าเอ้ย บวกด้วยสิบเก้านะครับเท่ากับสี่สิบ ส่วนยี่สิบเอ็ด ทำอะไรต่อครับ ทำให้ ส่วนเท่ากัน เราก็จะเอาสิบเจ็ด ส่วนเจ็ด ไปคูณอะไรครับเพื่อจะให้ ส่วนนี้เท่ากับยี่สิบเอ็ด คูณสาม นะครับ เราต้องการให้ส่วนเท่ากันนะครับคูณสามเศษก็ต้องไปคูณสามด้วยนะครับ แล้วก็ลบด้วย สี่สิบส่วนยี่สิบเอ็ด ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ สิบเจ็ดคูณสามได้ห้าสิบเอ็ด เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด ก็จะสามารถเอามาลบกับสี่สิบส่วนยี่สิบเอ็ดได้ นะครับ ซึ่ง ห้าสิบเอ็ดลบสี่สิบเหลือเท่าไหร่ครับเหลือสิบเอ็ด ส่วนยี่สิบเอ็ด ทอนลงมาได้ไหมฮะให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำไม่ได้แล้วเนาะ นะฮะฉะนั้นคำตอบของเราตอบได้เลยครับ ว่าเป็น สิบเอ็ด ส่วนยี่สิบเอ็ด แค่นี้เองครับ ดูข้อต่อไป มาที่ข้อสามนะครับทำยังไงในเรื่องของการลบตรงนี้จำได้นะครับถ้าไม่มี ในส่วนของส่วนก็คือหนึ่ง นะครับก็คือหนึ่งฉะนั้นโจทย์ของเราตัวนี้นะครับ สามเศษห้าส่วนสิบสอง ลบด้วยสอง ก็คือมีค่าเท่ากับ สาม เขียนให้ดีหน่อย สาม เศษห้าส่วนสิบสอง ลบกับ สองส่วนหนึ่งนั่นเองครับ ฉะนั้นเราแปลงจำนวนคละให้กลายเป็น เศษเกินก่อนนะครับ สิบสอง สาม สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นะครับได้สี่สิบเอ็ดส่วนสิบสอง ลบด้วยสองส่วนหนึ่ง ทำไงครับทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ส่วนมากเราจะพิจารณาที่ตัวส่วนที่เยอะกว่าแล้วก็ทำส่วนที่น้อยกว่าให้มัน ขึ้นมาเท่ากัน นะครับ ส่วนหนึ่งคูณกับ สิบสองเพื่อที่จะให้หนึ่งคูณสิบสองเท่ากับสิบสองตัวนี้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเมื่อคูณด้วยสิบสองเศษก็ต้องคูณด้วยสิบสองด้วย นะครับ เอาละเราจะได้ สี่สิบเอ็ดส่วนสิบสองลบด้วยสิบสอง สอง ยี่สิบสี่ นะครับ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง ส่วนเท่ากันแล้วฉะนั้นเอาสี่สิบเอ็ดมาลบด้วยยี่สิบสี่ได้ทันที ได้เท่าไหร่ครับคำตอบ ได้เท่ากับสิบเจ็ดส่วนสิบสอง สิบเจ็ดส่วนสิบสองแปลงให้กลายเป็นจำนวน คละได้ไหมครับสิบสอง หนึ่ง สิบสอง นะครับแล้วก็จะเศษอีกห้า ส่วนสิบสอง เศษห้ามันจากไหนฮะสิบสอง หนึ่ง สิบสองแล้วก็ เอาสิบสองมาลบสิบเจ็ดหรือห้าเนาะส่วนก็คือสิบสองเหมือนเดิม นะครับเราตอบคำถามได้แล้วครับ ข้อนี้เริ่มเปลี่ยนสีให้ ดูยากหน่อยเนาะไม่เป็นไร ข้อสังเกตเราจะสังเกตเห็นไหมครับหนึ่งเศษห้าส่วนสิบสองเศษห้าส่วนสิบสอง นะครับจริงๆแล้วเกิดมาจากการเอาจำนวนเต็ม จำนวนนับที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับมาลบกันเลยนั่นเองครับสามลบสองได้เลยเพราะว่าอันนี้ไม่ข้างนี้ไม่มีเศษส่วนเห็นไหมครับ ฉะนั้นถ้ากรณีอย่างนี้ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะเอาจำนวนเต็มตัวนี้ตั้งนะครับแล้วก็ลบด้วยตัวนี้เป็นหนึ่งได้คำตอบทันทีไม่ต้องทำให้มันยุ่งยากเลย มาที่ข้อที่สี่นะครับเราตั้งโจทย์รอไว้เลยนะครับเหมือนโจทย์เจ็ดลบ ห้าเศษห้าส่วนแปดนะครับ วิธีทำต่อไปก็คือไงครับเจ็ดก็คือเจ็ดส่วนหนึ่งนะครับเศษ ขอโทษครับ เศษเจ็ด ส่วนหนึ่งใช่ไหม ลบด้วยเท่าไหร่ครับแปด ห้า สี่สิบบวกกับห้าเป็นสี่สิบห้า ส่วนแปด ลบกันทันทีไม่ได้ฉะนั้นทำไงครับ แปลงให้มันกลายเป็นส่วนที่เท่ากันด้วยการเอา แปดมาคูณเอาแปดมาคูณเพราะต้องการให้หนึ่งคูณแปดนั้นเท่ากับแปดเนาะ เมื่อคูณแปดต้องคูณทั้งข้างบนและข้างล่าง นะครับ เราก็จะได้ นะครับ เจ็ด แปด ห้าสิบหก ส่วนด้วยแปด ลบด้วย สี่สิบห้าส่วนด้วยแปด เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดส่วนด้วยแปด นะครับ แปลงครับแปด หนึ่ง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเศษอยู่สามนะครับ ส่วนด้วยแปด นะครับตอบคำถามได้ทันทีครับ หนึ่งเศษสามส่วนแปด นะครับ จะสังเกตเห็นว่าวิธีการทุก ขั้นตอนจะมีความใกล้เคียงกันนะครับ โดยเราเริ่มต้นมาจากการพิจารณาในส่วนนะครับจะต้องเท่ากันแล้วถึงจะสามารถลบกันได้ ถ้าไม่เท่ากันเราก็จะทำการ พยายาม แปลงให้มันเท่ากันก่อนโดยการหาตัวเลขมาคูณนะครับเพื่อดูว่าส่วนมันจะได้เท่ากันจะเอาเลขอะไรมาคูณ นะครับแล้วก็คูณทั้งเศษและก็ส่วนด้วยตัวเลขตัวเดียวกัน นะครับ ถ้าขั้นตอนมากกว่านั้นอีกอย่างกรณีนี้ส่วนมากเราเจอเป็นจำนวนคะก็คือแปลงเป็นเศษเกินก่อนนะครับจากนั้นจึงสามารถนำมาทำการตั้งลบกันได้นะครับโดยปกติ คลิปนี้จบไว้แค่นี้ครับผม กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ